สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ กับเจ้า Toyota Revo Smart Cab 2.4 Entry Z Edition นะครับทุกคนนี่ปี 2022 ราคาเพียง 449,000 บาท ไมล์เพียง 60,000 โอ้โห แล้วจัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าครบจบในคันเดียวนะครับ ไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ รถเครื่องเดิมนะทุกคน รถเครื่องเดิมนะครับ รถเดิมๆโรงงาน แค่เอามาจัดทรงลงล้อ โหลดเตี้ยเอามาแต่งแบบหล่อๆเท่ๆลูกค้านะครับ ตัวนี้เนาะ จะแต่งเท่ๆหรือจะแบบเดิมๆนะครับ น้องฟิวก็มีนะ แต่วันนี้เอาคันนี้มาฝาก ปีใหม่ไมล์น้อยฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ฟรีดาวน์นะ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ 065 740 0689 065 740 0689 ติดต่อน้องฟิลมาได้เลยนะครับ ร้านน้องฟิลมี 3 สาขานะครับ มีสาขาสุราษฎร์ธานี 2 สาขาและกรุงเทพอีก 1 สาขานะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่จังหวัดที่เราขายนะครับ บอกเลยว่ารถน้องฟิลมีให้เลือกเพียบ มีให้เลือกเยอะ มีให้เลือกแบบจุกๆนะ รถสวยเกรด A รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม รถสวยแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของตัวรถเลยนะครับกระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมหล่อๆเลยนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับโฉมหน้าไมล์โฉมหน้าหมูป่า ตัวไฟเป็นไฟ multi-reflector นะครับแบบหลอดไส้นะทุกคนนี่หรือว่าไฟไฮโลเจนนั่นเองนะครับนี่ สวยๆนะครับโฉมหน้าใหม่โคมไฟไม่มีเหลืองไม่มีหมอง นี่ สวยๆเลยนะครับ ตัว Z Edition แท้นะครับ ทุกคนดูจาก ข้างรถนะครับนี่ทุกคนดูจากข้างรถนะครับ ตัว Z Edition แท้โป่งล้อต้องนูนออกแบบนี้นะครับนี่ โป่งล้อต้องนูนออกแบบนี้นะครับ ตัว Z Edition แท้โป่งล้อต้องนูนนะครับ ตัวนี้แต่งล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ลงล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวรถจะได้ในส่วนของขอบ 18 นะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับคันนี้ เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย ยางปี 2025 นะครับ ตัวนี้ก็จัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ รอๆเลยแล้วได้ยางใหม่ไปด้วยนะครับต่อบอกเลยว่าจุกๆ ตัว Hilux นะครับก็จะเป็นโครเมียมนะ ตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับ ทุกคนไม่ใช่ตัวสูงนะ ตัวเตี้ยนะครับ Hilux เป็นโครเมียมนะครับ โคมไฟด้านข้างเป็นสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวติดกระจกมาแล้วเรียบร้อยนี่ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้คิ้วกันสาดมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีคิ้วกันสาดมาเรียบร้อย ด้ามจับสีดำ หัวน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมรูกลมเดิมนะครับนี่ สวยๆเลย ด้านข้างเป็นผ้านะครับนี่ผ้าตัดด้วยพลาสติกกระจกไฟฟ้านะครับ สภาพรถบอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถ หัวน็อตเดิมนะครับจุดเต็มสีเดิม นี่ ใครสนใจนะครับตัวนี้นะแนะนำมากๆเลยนะครับเอามารีวิวด่วนกันให้ดูกันนะครับ นี่ตัวรถตอนนี้พวงมาลัยนะพวงมาลัยน้องฟิวเอาไปเคลือบเอาไปหุ้มหนังให้ใหม่อยู่นะครับนี่ อันนี้พวงมาลัยนะ เอาไปหุ้มหนังให้ใหม่อยู่นะครับ เพราะลูกค้าเก่าใช้มามีแหกมาแล้วนะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมีฉีกขาดนะครับเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะนี่ตอนนี้ก็เอาไปเปลี่ยนอยู่เป็นรีวิวด่วนเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของ นี่ ช่องใส่ของเก๊ะใส่ของหน้ารถนะครับ นี่ตรงนี้ก็ช่องใส่ของด้านล่าง อุปกรณ์คู่มือแม่แรงต่างๆมีมาเรียบร้อยนะครับ ที่วางแก้วน้ำเรียบร้อย แมทอาร์คเดิมโรงงานนะครับ นี่ สวยๆเลย หัวน็อตเดิมจุดแต้มสีเดิม สวยๆนะครับหัวน็อตเดิมนะครับแมทอาร์คเดิม นี่ เบาะหนังจุกๆนะครับนั่งสบายๆนะครับสภาพสวยๆ เอามารีวิวด่วนให้ชมกันนะครับ นี่บอกเลยว่ารถเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่ตัว Z Edition นะครับตัวนี้ ไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับด้ามจับสีดำกันชนท้ายโครเมียมแบบนี้เลยนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน สภาพสวยๆนะครับผมนี่แม็กไลเนอร์สภาพใหม่มาก นี่ย้ำนะครับว่าพวงมาลัยเราเอาไปหุ้มหนังให้ใหม่อยู่นะก็เอามารีวิวด่วนให้ดูนะครับเอามารีวิวด่วนกันให้ดู นี่ แมทอาร์คเดิมนะครับน็อตหัวเดิมนะครับเบาะหลังด้านหนังเป็นเบาะหนังนะครับตรงนี้อุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ด้านล่างนะครับ เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับแมทอาร์คเดิม นี่ แมทอาร์คเดิมๆโรงงานเลย สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับด้านหนังด้านหน้าได้ในส่วนเบาะหนังนะครับ ด้านหลังได้เบาะหนังด้านหน้าได้เบาะผ้านะครับ เอามาให้ดูกันนิดหนึ่งอันนี้คือพวงมาลัยเราเอาไปหุ้มหนังอยู่นะ สวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนี่ตัวนี้นะ อันนี้คือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับรถทุกคันนะถ้าพวงมาลัยนะครับมีฉีกขาด นะ พวงมาลัยมีฉีกขาดหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีรอยนะครับพวงมาลัยไม่สวยนะครับตัวหุ้มพวงมาลัยไม่สวยนะครับ คือเราจัดการหุ้มใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยมากๆเลยนะครับ ก็มารีวิวให้ลูกค้าดูนะ บอกเลยว่าสภาพรถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์เพียง 60,000 เลขไมล์69,100 กิโลนะครับ ถือว่าเลขไมล์น้อยมากนะทุกคน เลขไมล์น้อยมากนะครับนี่ สวยๆนะครับกุญแจนะครับ ได้ส่วนกุญแจรีโมท นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำอยู่นี้นะครับ สภาพบอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะ ก็เอาไปเปลี่ยน ตัวพวงมาลัยนะครับ เขาเรียกว่าตัว ถูกแล้วพวงมาลัยนะครับ ตัวนั้นก็ตัวที่หุ้มหนังนะทุกคนก็เอามาแก้นะครับ เอามาเปลี่ยนนะครับ ให้มันใหม่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับจะได้ในส่วนของหน้าจอจะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ สภาพหน้าจอใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นหน้าจอแท้ๆนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวหน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยนะครับนี่เพราะว่าบางคันนะครับ บางคันบางยี่ห้อบางแบรนด์นะครับ หน้าจอไม่มีนะครับนี่ ขนาดปีใหม่แล้วนะครับ ยังไม่มีหน้าจอให้นะครับ แต่บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ปีอย่างต่ำหน้าจอก็ได้มาตั้งแต่ปีต่ำจนปีปัจจุบันนะครับ นี่ คันนี้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับนี่เปิดลำโพงให้ดู นี่เปิดให้ดูแบบนิดนึงนะครับลำโพงดังดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถสวยเกรด A นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ของเขานะ เอาไปแก้อยู่แล้วก็ ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับ6 สปีด ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุก6 สปีดนะครับคอนโซลสีดำนะครับ ตัวนี้ช่องใส่ของไฟเปิดได้ปกตินะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ ไปเดี๋ยวเราพาให้ดูห้องเครื่องดีกว่านะครับ ปัจจัยหลักของตัวรถก็คือห้องเครื่อง นะครับ ไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า ว่ารถที่แบบเพิ่งเข้ามานะครับห้องเครื่องเป็นยังไงนะ นี่อันนี้คือเอาไปล้างแล้วนะห้องเครื่องน่าจะล้างแล้วนะครับนี่ก็รถเพิ่งเข้ามานะครับเบรก ABS ต่างๆมีมาแล้วเรียบร้อยนะหัวน็อตรูกลมเดิมนะครับหม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถเราตรวจเช็คให้นะครับเป็นเพจเดิมนะครับหัวน็อตเดิม เป็นกันความร้อนสภาพใหม่ๆนะครับนี่แมทอาร์ครูกลมเดิมๆนะครับ นี่ ห้องเครื่องนะครับนี่ ฝาครอบเครื่องน้ำมันเครื่องถ่ายให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า Toyota นะครับ Revo ตัวนี้เนาะ นี่ สภาพใหม่ๆนะครับนี่ ใครสนใจนะครับคันนี้เนาะน้องฟิวแนะนำมากนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ รถรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่สำหรับใครที่สนใจนะครับ Revo ปี 22 ราคา 449,000 บาท ไม่ 60,000 กว่ากิโลนะครับติดต่อได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับบอกเลยว่ารถสวยเกรด A นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับสำหรับวันนี้น้องฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องกาฟิลเสไทยสวยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย